กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์คะมาในช่วงนี้นะคะ
ครับ
มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะคะผ่านทางแฟนเพจ
ครับ
Facebook ของเราฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะอย่างที่ย้ำกันไปทุกๆ
ครับครับ
ครั้งนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ สองคำถามนะคะ อาจารย์จะตอบเป็นวิทยาทานนะคะ
ครับครับครับ
ส่วนท่านใดส่งแปลนบ้านมาเราไม่ได้ดูแปลนบ้านให้ท่านนะคะ มันมันละเอียดไปนะคะ ถามคำถามมาแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะคะสองคำถามนะคะ มาท่านแรกนะคะที่วันนี้นะคะสอบถามเข้ามาคุณณรงค์ศักดิ์นะคะ คุณณรงค์ศักดิ์สอบถามเข้ามาค่ะอาจารย์บอกว่าเขาเนี่ยมีทางเข้าตัวบ้านบันไดแบบในรูปมีปัญหาไหมคะ
ครับ หน้าบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ บ้านเป็นแบบชั้นเดียว
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ต้องขึ้นทางหน้าประตูเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจำไว้นะฮะอาจารย์พูดบ่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
บันไดทางขึ้นบ้าน
อ่า
จากนอกบ้านเวลาขึ้นบันไดเนี่ยต้องขึ้นทางหน้าบ้านดีในส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงกันข้ามกับในบ้าน ห้ามตรงกับหน้าประตูบ้านตรงข้ามกัน
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ทางขึ้นจากที่จอดรถรถขึ้นบ้านต้องขึ้นตรงๆดีที่สุด
ค่ะ อ่า
นะครับบางครั้งทิศซ้ายขวาเนี่ยนะครับเป็นทิศวิบัติ
ค่ะ
คือไม่อับโชคแล้วคุณขึ้นทางบันไดวิบัติเนี่ยแล้วคุณจะมีโชคได้ยังไงอย่างบ้านที่อยู่ตามรูปนะครับ
อืม อืม ค่ะ
บันไดอยู่ทางฝั่งมังกรนะครับเวลาหันหน้าออกไปอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าหลังบ้านเขานะฮะเป็นทิศตะวันออก
ค่ะ อืม
หน้าทิศตะวันตกบันไดตรงนี้ถือว่าวิบัติไม่ดี
อืม นะคะ จะได้รู้นะคะ
นะครับ
แต่อันเนี้ยคุณผู้ชมไม่ได้ส่งมานะ คุณณรงค์ศักดิ์ไม่ได้ส่งมาว่าทิศอยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าเรายกตัวอย่างให้ดูนะคะ
ครับครับ
งั้นมาถึงคำถามนะคะของอีกท่านหนึ่งนะคะ ส่งเข้ามานะคะ สอบถามบอกว่าบ้านเขาเนี่ยนะคะ หันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันตกค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
แล้วเห็นเสาไฟอยู่กลางบ้านพอดี
ครับ
ห่างไป ยี่สิบห้า เมตร เขาเกิดปีมาเมีย
ยี่สิบห้าเมตรก็ไกลอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มีเสาไฟอยู่หน้าประตูถือว่าธูปดอกเดียวนะฮะแต่ถ้าไม่ตรงประตูไม่เป็นไรครับอยู่ข้างประตูซ้ายขวาได้หมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เขาบอกว่าอยู่ตรงกลางพอดีเลย
ตรงกลางไม่ดีนะฮะต้องย้ายประตูหรือย้ายเสา
ค่ะ ค่ะ
หรือวิธีการวิธีคือเบี่ยงประตู
อ๋อเบี่ยง
นะฮะเหมือนธูปดอกเดียวไม่ดีไว้ก่อนนะฮะอันตรายแต่ถ้าระยะไกลผลน้อย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ระยะสั้นผลเยอะนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่า จะได้เอาไปปรับแก้กันนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ อันนี้เนี่ยเขาเป็นเรื่องของที่นอน
ครับ ครับครับ
เนื่องจากว่าบ้านเขามีพื้นที่จำกัดมากๆค่ะอาจารย์เขาบอกว่าเขานอนที่ชั้นหนึ่ง
ครับครับ
ชั้นล่าง
ครับ
ตรงประตูกลางบ้าน
ครับ
นะคะ แล้วก็ตรงบันไดทางขึ้นไปชั้นสองอีก
ครับ
หัวเตียงหันไปทางทิศใต้
ครับ
ดีไหมคะอาจารย์
หัวเตียงทิศใต้
ค่ะ
หัวลอยลอยหันเท่ามาหน้าหน้าประตูบ้าน
ค่ะ
ก็คือทิศของคนตาย
อื มอืม
ไม่ดี
อา
คนตายหันเท้าออกสู่หน้าบ้านตรงกลางประตูพอดี
ค่ะ ค่ะ
หัวลอยลอยเดินรอบได้คือคนตาย
อ๋ออะฮะค่ะ
ไม่ใช่คนเป็นนะครับ แต่ถ้าหัวมีกำแพงเมื่อไหร่คือคนเป็น
อ๋อ
ลักษณะนี้เขาถือว่าลักษณะคนตาย
ค่ะ
แล้วมีบันไดพิฆาตอีกต่างหากไม่ดีครับ
อ้อ เขาถามว่า <chuckles> แก้ยังไงได้บ้าง
ควรจะนอนริมริมเนี่ยครับ
อ๋อ
อย่าให้เจอทั้งบันไดอย่าให้เจอทั้งประตู
อาแก้ได้
นะครับ
คือถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่จำกัดก็หลบตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ริมใดริมหนึ่งที่ไม่ตรงกับประตู
ครับ ไม่ตรงกับบันไดด้วยถ้าตรงอะไรก็ตามแต่หาอะไรมาขวางไว้
อืม อา นะคะ
นะครับ
จังหวะที่นอนนะคะ
ถ้าย้ายเป็นคนตายนะครับ
อา นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทิศหัวนอนคนตาย ใครอยากรู้กลับไปดู
ครับ
อี พี เก่าๆของเราได้นะคะ
ครับครับครับ
จะเสิร์ชไปผ่านทางฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์หรือว่าแฟนเพจ Facebook นะคะหรือว่าจะไปดูใน
ครับ
YouTube ของเราก็ได้นะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ สอบถามเข้ามาคือบ้านเขาเนี่ยนะคะ มีเจ้าที่
ครับ
นะคะ เจ้าที่เนี่ยตั้งอยู่แต่ว่าไม่ได้บูชา
เอาตั้งไว้ทำอะไร
คือตั้งไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ
สวยงาม
แต่ว่าไม่ได้บูชานะคะ
ครับ
คือตอนนี้ก็ปล่อยรกร้างล่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้บูชาเท่าไหร่
ครับครับครับ
แล้วเจ้าที่เนี่ยก็หันหน้าเข้าสู่ตัวบ้านด้วย เจ้าที่หันหน้าเข้าสู่ตัวบ้านด้วย
ไม่เคยเห็นนะครับ
มีคำ อ่า ใช่ค่ะ มีคำแนะนำอยากจะแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ประการแรกสุดเชิญออกดีกว่าถ้าไม่บูชานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเจ้าที่ขึ้นไปบนสวรรค์ก่อนถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ถึงเชิญท่านลงมาใหม่ครับ
อ๋อ ค่ะ นะคะ ก็ต้องมีพิธีอัญเชิญออกไหมคะอาจารย์ปกติแล้ว
ก็ควรจะมีผลไม้
อืม
หมูเห็ดเป็ดไก่เชิญก่อนนะครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะเชิญออกได้เองเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ถ้าหากว่าไม่บูชาก็เชิญออกได้
เชิญออกดีกว่าครับเชิญออกดีกว่า
ค่ะนะคะ แล้วยิ่งหันหน้าเข้าสู่ตัวบ้านยิ่งไม่ดีใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็น
อืม
เห็นทางด้านข้างก็มีอยู่นะครับไม่เคยเห็นหันเข้าตัวบ้านเลยไม่มี
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ นะคะ อ่ะ นี่แหละค่ะ เป็นคำถามนะคะ ที่ส่งเข้ามาถามกันนะคะคุณผู้ชมก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของเรา ฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ อาจารย์จะตอบให้เป็นวิทยาทานนะคะ
ครับครับ
สองคำถามนะคะ อย่างที่ย้ำไปนะคะ ไม่ต้องโทรหาอาจารย์แล้ว
ครับครับ
นะคะ ใช้โลกโซเชียลของเราติดต่อกันได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ไปตรวจดูนะคะยังที่ทำงานสถานที่อยู่อาศัยของท่านนะคะ
ครับครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม สามละค่ะ
ครับครับครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันปีหน้าเลย
เร็วเนาะ แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียว
<laughs> อีกทีเดี๋ยวเราเจอกันปีหน้าเลย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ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  <laughs> ขอบคุณครับ
ลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ